สวัสดีครับ ผมต่อฉายาต่อ เค เจ็ดสิบ ครับ หรือเรียกกันในนามต่อ Toyota Crazy ก็ได้ คันนี้ก็เป็นรถ ดั้งเดิมรถ ใช้งานคันแรกที่บ้านเลย ก็มีการ ปลดระวางก็มาทำเป็น racing
ครับ
อ่าก็มีการทำตามความฝันวัยเด็ก
ครับ
ก็คือทำ wide body ทำสไตล์เป็นรถแข่ง
ครับ
อ่าก็มีการ ตกแต่งคาดลายตามสไตล์ที่ตัวเองชอบ ภายนอกนะครับก็ มีการเจาะฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ หุ้ม กันชนหน้าให้เป็นลายคาร์บอน
ครับ
ลิ้นหน้าเป็นเวสโยโกฮาม่า
อืม
ไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นครอบไฟเป็นของตกแต่ง
ครับ
ของตกแต่งยุค แปดสิบ เลย
ตรงรุ่นเขาเลย
ตรงรุ่นเขาเลย ส่วนด้านข้างก็มีการ wide body นะครับ
ครับ
ก็คือขึ้นแบบเอง ทำเอง อ่าขึ้นแบบจากกระดาษแข็งแล้วก็จินตนาการเองว่าจะเป็นโป่งแบบนี้ก็ทำ
ดูดิบๆหน่อยนะ
ดิบๆหน่อยก็คือทำหน้าหลัง
ครับ
อ่าสเกิร์ตข้างก็เป็นการ ดี ไอ วาย
ครับ
ใช้ไม้พาสวูดมาทำ
ไม้พัดวูด
พาสวูดใช่ครับ เป็นไม้ระแนงเลย
ครับ
อ่าไม้เชอร่าอะไรพวกนี้อ่าเอามา ดี ไอ วายทำเป็นสเกิร์ตข้างอ่าคันนี้เป็น
ครับ
wrap สติกเกอร์ทั้งคันครับ
อ๋อ
อ่าที่เห็นสีแดง สีดำ สีเทาอะไรพวกนี้คือเป็นสติกเกอร์หมดเลย กระจกคาร์ฟ square คาร์บอนแท้ ล้อเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้น ก็ใช้ล้อขอบ สิบเจ็ด กว้างข้างหน้า แปด นิ้ว ข้างหลัง เก้า นิ้ว
ครับผม
รัดด้วยยางเอ่อโตโย
ครับ
อาร์ตองแปด
ครับ
ก็เลือกใช้ยางขนาดอ้วนนิดนึงก็ใช้ขนาด สองห้าห้า
ครับ
สี่สิบ สิบเจ็ด
อ่า
อ่าก็คือเลือกขนาดที่ใหญ่สุดเท่าที่รถคันนี้มันจะใส่ได้ เบรกอันนี้เป็นเอ่อ Lexus ครับ custom เป็นทอม
อ่า
อ่าก็ custom ให้ วี แปด Racing Home อุบลราชธานี custom ให้ เครื่องเป็น
ครับ
สาม เอส เอฟ อี ครับ
ครับ
มีการเซ็ตเทอร์โบเพิ่ม แล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำท่อออกฝากระโปรงกล่องจูนใช้เป็น standalone ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ก็มีการจูน entertain นิดนึงก็มีการยิงไฟอะไรบ้างตาม
อ่า ครับ
เวลาไปโชว์ตามงาน
อ่า
<laughs> คันนี้อยู่ สามร้อย แรงม้าครับ
แล้วขับถนนได้ปกติไหมครับ
ได้ปกติครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเรากด boost สูงๆ มันก็ไม่เอาถนนเหมือนกัน
เอาแล้วนะ
ขนาดยางใหญ่ยางยางหนึบยางใหญ่แล้ว
อ่า
แต่ก็ด้วยความที่รถมันเบา
ครับ
รถน้ำหนักมันแค่ เก้าร้อย กว่าโล แต่คันนี้ยังใช้พวงมาลัยที่เป็น power อยู่
อืม
อ่าก็เลยจะทำให้ control ง่ายกว่าพวงมาลัย power นิดนึง ช่วงจังหวะที่เรา boost มาหรือจังหวะเลี้ยวหักเลี้ยวแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่มันไม่ไวมากยัง control ได้อยู่ ภายในก็ปกติอ่ะตอนเนี้ยอ่าคือเดิมทีจะเป็น roll bar เต็มคัน
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้คือถอด roll bar ไปพ่นสีใหม่อยู่ แล้วก็ อ่ามีการ ใส่เบาะบาย
ครับ
อ่าแล้วก็มีทำเกจวัดใหม่ อ่าเกจวัดก็คือไม่ใช้ของเดิมเลย อ่าก็คือใช้เป็น auto meter ทำเป็นเหมือนอเมริกาก็คือใช้เป็นเกจวัดอย่างเดียว ไม่มีเรือนไมล์เดิม
อ่า
อ่า แล้วก็คอนโซลเป็นไฟเบอร์ทั้งชิ้น
อ่า
อ่าเพราะว่าตัดปัญหาเรื่อง พลาสติกกรอบแตกอะไรพวกนี้อ่าก็คือใช้เป็น ไฟเบอร์ทั้งชิ้นเลยแผงประตูก็ทำใหม่เหมือนกันให้เข้ากับ
ครับ
ให้เข้ากับ ชุดคอนโซลคันนี้ยังเป็นเกียร์ออโต้อยู่ทำเหมือนรถแข่งครับแต่นี่คือเรา custom เองโดยการที่ว่าจอดอยู่ที่บ้านทำเองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆว่างเมื่อไหร่ก็มาทำ
ครับ
ทำเล็กทำน้อยไปวันละนิดวันละหน่อย
ครับ
จนออกมาเป็นสภาพนี้ เกียร์ออโต้ครับแต่ก็คือขับเล่นเกียร์เป็นขั้นบันไดก็ใส่
ครับ
เล่นเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาเลย
ครับ
คือเราเลือกใช้กล่อง standalone นะครับคือมันมัน ก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้อีก
ครับ
ด้านหลังก็ นะครับมีใส่ ปีกหลังเป็น จี ที Wing นะครับเป็นของ ซี เวส ญี่ปุ่นแท้
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวตูดเป็ดนี้เป็นของเอาเทียบรุ่นมาใส่
ครับ
อ่าขนาดความยาวมันได้ก็ได้เป็นของเรโน รถรุ่นเก่า
อืม ครับ
อ่า
อันนี้เจาะไหมครับหรือว่า
เจาะยึดจริงเลยครับ เจาะยึดจริงอ่าตัวโป่งหลังก็เป็นโป่งใหญ่
ครับ
ทำสไตล์รถ Time Attack
อ่า
อ่า
ใช่เลย
แต่คันนี้คือช่วงล่าง อ่าไม่ได้ใช้ของเดิมเลย
ครับ
ช่วงล่างด้านหน้าเราใช้เป็นซินเวีย เอส สิบสี่
อ่า
อ่าส่วนปีกนกเป็น Cefiro อ่า
อืม
แล้วก็ custom เบรกใหญ่เข้าไปส่วนด้านหลังอ่ะเพลาท้ายเป็นคานแข็งของเดิมอ่าโดยทั่วไปจะใช้ของ เอ อี แปดหก แต่ผมไม่เอา
อ่ะ
มันไม่ตอบโจทย์แล้ว
ครับ
เพลาท้ายตอนนี้ใช้เป็น Isuzu D-Max
เอาเอาของดีแม็กมาใช้
ใช่มาใช้ของ Isuzu D-Max เลยแล้วก็ใส่ อ่าดิสเบรกหลังเข้าไปแล้วก็ใส่ Limited เข้าไป
ฐานล้อมันเลยยืดออกมาอีก
ยืดออกมาอีกแต่สามารถรับแรงม้าแรงบิดได้สูงกว่าอ่ารับรับ torque ได้เยอะครับรับแรงบิดได้เยอะคือของแปดหกเดิมๆสามร้อยม้านี่ก็คือไม่ไหวแล้วครับอ่า Facebook
ครับ
ภาษาไทยเลยครับต่อ เค อี เจ็ดสิบ นะครับถ้าเป็นกลุ่มก็ถ้า เค อี เจ็ดสิบ เลยก็คือขับ เค อี เจ็ดสิบ Thailand
ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นโตต้ารวมก็ Toyota Crazy อ่าณตอนนี้ก็คือเข้ามาพูดคุย
ครับ
ร่วมสนุกกันได้จะใช้ Toyota รุ่นไหนเข้ามา enjoy กันใน Toyota Crazy ได้เลย
ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อจี๊บครับ จากโตต้าเคซี่ครับ อ่า เป็น เอ อี ตองหนึ่งครับ โคโรล่าปี เก้าหกอ่าคันนี้ก็มีเครื่องครับ
ครับ
เครื่องเป็น สอง แซด
อ่า
ครับ เป็นของเครื่องของเซริก้า
ครับ
Gen เจ็ด ก็เลยเอามา มาวางครับ แล้วก็ เก็บ แบบว่าใช้งานยังไม่ได้เป็นแบบสเต็ปโล่ง
ครับ
ยังเป็นสเต็ปใช้งานอยู่ มีมีทำเป็นคอยแยกครับ
ครับ
คอยแยกแล้วก็ทำเป็นของชุดกรองเปลือยแต่ว่าไส้ทุกอย่าง หัวช่วงหัวฉีดอะไรเดิมหมดทำแค่นี้ครับ
ครับ
แล้วก็มีใส่กล่อง Max อี
ใส่กล่อง
ซี ยู
หม้อน้ำด้วยไหมครับ
แม็กอี ซี ยู
อ่าหม้อน้ำเป็นปีเนียมครับ
วางแล้วทำ step เนี้ยครับพี่จูนออกมาเนี้ยได้ประมาณสักกี่แรง
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบ
ครับ ดีกว่าเดิมมันมันกว่าเดิมเยอะครับ มันติดเท้า
ค่ะ
ติดเท้าแน่นอนกว่าเดิม แต่แค่ เหมือนกับว่ามันยังไม่ได้ทำเกียร์
ครับ
มันก็เลยเหมือนกับช่วงต้นๆช่วงอะไรเงี้ยมันยังมันยังมันยังไม่ได้แต่ว่าเราเหยียบขับบนทางด่วนเหยียบอะไรเงี้ยสบายๆนะขับสนุกขึ้นเยอะอ่าคันนี้ผมแต่งเป็นทรงแบบแนว เจ ที ซี ซีเป็นแนวกรุ๊ป
ครับ
A แบบสมัย เก้าสิบ
ครับผม
ครับก็มีลิ้นหน้ามีหางหลัง
ครับ ลิ้นหน้าหางหลัง
ครับจริงๆผมเป็นล้อสิบเจ็ด สี่ล้อ
ครับ
แต่พอดีเหมือนพอทำเครื่อง step นี้มาก็เลยอยากลองเอาสิบห้ามาลองใส่วิ่งดูก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าล้อหน้าสิบห้าหลังสิบเจ็ด
ครับ แล้วมัน
ครับ
มันต่างกันเยอะไหมพี่?
ต่างกันเยอะครับตอนสิบเจ็ดมันมันจะออกแล้วมันจะไงมันก็ต้องอืดอยู่แล้วอืดแน่ๆอยู่แล้วเพราะเป็นสิบห้านี่คือมันรู้สึกได้เลยว่ามันแบบจี๊ดจ๊าดขึ้นขับสนุกแค่แบบว่าขับแล้ว
อา เน้น อา
ติดเท้าขับสนุก
รถ
จริงๆบางคนก็จะใช้เต็มประสิทธิภาพ
อา ใช่
แต่ผมมายังเลยซึ่งซึ่งตอนแรกที่ทำก็จะอยากจะใช้เต็มประสิทธิภาพปลดล็อกกล่องเพื่ออยากจะปลดความเร็วให้มันหลุดออกไปจากหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
อา ครับ
แต่พอตั้งแต่ปลดมาก็ขับอยู่แค่สองร้อยแค่นั้นก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่า <laughs> ว่าปลดมาทำอะไร
อา เผื่ออยากจะใช้อาเราก็ยังไม่ใช้
เผื่อไว้เฉยๆใช่ครับเหมือนให้ให้รู้ว่าปลดเท่านั้นเองก็มีภายในก็เอาเบาะของซิลิก้ามา
ครับ
แล้วก็เอาไมค์ของซิลิก้า Gen เจ็ดมาใส่มาแปลงใส่เพราะว่าจริงๆผมผมผมชอบซิลิก้า
ครับ
แล้วก็มีซิลิก้า Gen เจ็ดอีกคันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าอยากให้ทำคันนี้ให้มันเป็น baby ซิลิก้าคือทุกอย่างมันมาจากซิลิก้า
อา
อ่าก็เลยเอาเบาะซิลิก้ามาเอาไมค์มาภายไมค์เป็นไมค์ซิลิก้าแล้วตัวนี้เป็นไมค์
ครับ
ที อาร์ ดี ของซิลิก้าด้วยเหมือนเอาซิลิก้าจำลองมาอยู่ในคันนี้
ใช่ ช่วงล่างอะพี่ใช้อะไรยังไงบ้างครับ?
เป็น strut Silver โยแม็กวันครับเบรกอันนี้เป็นเบรกสอง
ครับผม
pot
สอง pot
เบรกเป็นเป็นของตัวตัวนอกของมันนะครับตัว เอส ที น่าจะเป็นสองหนึ่งห้า
ก็คุมอยู่ เอาอยู่
ครับแล้วก็เติม disc หลังเพราะเดิมมันจะเป็น drum แค่นั้นก็ถามว่าเอาอยู่ไหมอยู่ระดับหนึ่งครับ
ครับ ครับ
แต่พอรอบเนี้ยมันรู้สึกผมรู้สึกว่ามันไม่อยู่
อะฮะ
ตั้งแต่ทำ step นี้มาผมรู้สึกว่ามันไม่อยู่ใช่น่าน่าจะต้อง
น่าจะต้องอัป อา
up ถ้าจะถ้าจะใช้งานจริงๆ
ครับ
step ต่อไปจริงๆผมยังอยากทำ roll bar เพราะจริงๆมันยังขาด
ใช่
ในแนวนี้มันยังขาด roll bar เป็น roll bar ขาวกับแค่นั้นแหละครับเพราะข้างในไม่ได้อยากคือจริงๆต้องบอกว่าที่ไม่ได้ถอดเบาะที่ไม่ได้เลยเพราะว่า
ครับ ครับ
concept มันยังแบบมันใช้งานแม้กระทั่งที่ฉีดน้ำฝนผมก็ยังมีไอ้นี่อยู่
ยังใช้งานอยู่ อาใช่ ผมก็ดูอยู่
ใช่คือธรรมดาบางคนจะเก็บโล่งจะต้องเอาออกไปหมดแล้วแต่ผมเหมือนใช้งานได้ปกติ
อา อา
แบบจะไปไหนฝนตกฝนตกอะไรได้หมด
ครับ เพราะ
ก็เลย
เพราะอันนี้ก็คือเหมือนถอดฝากระโปรงโชว์เครื่องแต่เวลาใช้งานเราก็ปิดปิดไว้ปกติ
ใช่ครับแล้วก็ทำเป็นตัวถอดไว้ ใช่ครับแค่นั้นเองทำเป็นตัวถอดไว้
อา
จริงๆมีแต่คนบอกว่าให้ไปเทอร์โบ
ครับ
แต่ผมอะรู้สึกว่าแค่ เอ็น เอ นะมันกำลังแค่นี้ก็ขับสนุกแล้ว
อา
มันมันตอบโจทย์สำหรับผมแล้วแค่นี้ขับสนุกแล้วแต่อนาคตอยากทำเกียร์ครับ
ครับ อา
อยากทำเกียร์เพราะว่าอยากอยากให้ให้อยากวิ่งเวลาแบบวิ่งวิ่ง drag เล่นด้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆอันนี้ก็วิ่งเล่นอยู่เพราะตอนนั้นก็มีแบบงานวิ่งก็ไปวิ่งเล่นได้แต่ว่าเนื่องด้วยเหมือนกับเกียร์มันยังไม่ไม่ไม่
อ๋อ
support กับกับแรงม้าที่ทำออกมา
ครับ
มันเวลามันเลยไม่ดี
อืม
ถ้าทำเกียร์มันน่าจะวิ่งได้ดีกว่านี้ก็เป็นอนาคตไปครับ
ครับ
แต่ตอนนี้อาจารย์ทำแค่สวยงามก่อนใส่ระบง roll bar อะไรแค่นี้ครับเพื่อเพื่อเก็บสวยงาม
ครับ อืม
อ่าก็เป็น Facebook ครับ
ครับ
Facebook ก็เป็น Jippy Application แสงฉายจะมีอยู่ที่ข้างรถจริงๆนั่นนะครับ
อ๋อ นี่ ๆ ปรากฏอย่างงี้ ปรากฏอย่างงี้
นะครับ
นี่ อ่า
แล้วก็จะฝากกลุ่ม Toyota Crazy แล้วกันครับ
ครับ
เป็นกลุ่มที่ รวมโตโยต้าทุก
ทุกรุ่นทุกเจน
ทุกทุกรุ่นเหมือนกับว่าเวลาไปออกงานไป meeting ไปอะไรกัน บางคนที่แบบว่าขับรุ่นนี้อยู่แล้ว เพื่อนเพื่อนนัด meeting เอ อี แต่ไปขับรุ่นอื่น ก็ไม่รู้จะมายังไงแต่ก็เป็นเพื่อนกันพอมาก็จะเขินๆทีนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มนี้เพื่อที่แบบว่าไปไหนไปได้หมดจะโตโยต้าอะไรก็ได้ครับนี่นี่คือจุดประสงค์ที่ตั้งกลุ่มขึ้นมา
อ่า ครับ
แล้วมันก็รู้สึกว่ามันหลากหลายไปโชว์ที่ไหนไปอะไรไป meeting คุยกันมันก็โตโยต้าอะไรก็ได้ มาได้หมดนะครับฝากฝากโตโยต้า Crazy ไว้แล้วกัน
ได้